สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกบันทึกประสบการณ์นะครับจากการไปเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้กฟผที่บางกรวยนะครับเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองสกัดเอาแก่นความรู้ หรือว่ามุมมองที่น่าสนใจ ว่าอะไรที่ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานที่แบบดูน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะกับกลุ่มครอบครัว หรือใครก็ตามที่อยากเข้าใจเรื่องนี้แบบสนุกๆไม่น่าเบื่อ
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้อ่านดูนะคะ ก็ดูเหมือนว่าศูนย์แห่งเนี้ยเขาตั้งใจผสมผสานเรื่องความรู้กับความบันเทิงเข้าด้วยกันได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ โดยเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจเรื่องพลังงาน แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมผ่านประสบการณ์ตรงของผู้เข้าชมเองเลย
ครับในบันทึกนี้เล่าว่าบรรยากาศนี่คึกคักมากทีเดียวครับ ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวพาลูกๆมากันเยอะเลย แล้วก็มีการลงทะเบียน มีแจกบัตรเข้าชมน่ารักน่ารักให้เด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็มีมาสคอตชื่อน้องพาวเวอร์กับน้องแฮปปี้คอยเดินสร้างสีสันตลอดทางเลย เขาจัดเป็น 7 ห้องนิทรรศการ ใช้เวลาเดินทั้งหมดนี่ก็ราวๆชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าไม่นานเกินไปนะครับกำลังดี
การที่เขาแบ่งเป็นห้องๆแล้วก็กำหนดเวลาเดินชมแบบนี้นี่ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่ามีการออกแบบเส้นทางการเรียนรู้ที่แบบค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วที่น่าสนใจก็คือการใช้มัสคอตนี่แหละค่ะ ถือเป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยนะในการสร้างความผูกพันทางอารมณ์โดยเฉพาะกับเด็กๆ มันช่วยลดความเป็นทางการลงไปได้เยอะเลยนะคะทำให้การเรียนรู้มันดูเข้าถึงง่ายขึ้นสนุกขึ้นด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ และจุดเด่นที่ผู้บันทึกเขาเน้นมาก ๆ เลยนะครับ คือห้องแรกเลยครับ เขาบอกว่าเป็นห้องจัดแสดงแบบ 6 มิติเลยนะ ไม่ใช่แค่ 3 มิติธรรมดา แต่มีเอฟเฟกต์อื่น ๆ ด้วย แบบมีเก้าอี้สั่น มีลมพัดอะไรแบบนี้ เพิ่มความสมจริงเข้าไปอีก เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับผลกระทบของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็กระตุ้นให้พวกเราช่วยกันลดคาร์บอน
โหหกมิติเลยนะคะน่าตื่นเต้นดีจัง
ครับ แล้วที่เด็ก ๆ น่าจะชอบมากคือ มีเกมให้เล่นด้วยครับ ให้รวบรวมสิ่งที่ในบันทึกเขาเรียกว่าคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ให้ครบ 5 อัน แล้วจะสร้างเป็นรูปสัตว์สวย ๆ ได้ พอสะสมได้เยอะ ๆ ก็รวมเป็นสัตว์ตัวใหญ่ขึ้นไปอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ ประเด็นตรงนี้น่าสนใจมากเลย คือการใช้เทคโนโลยีที่สมจริงมาก ๆ อย่าง 6D เนี่ย ควบคู่ไปกับสิ่งที่เรียกว่า gamification หรือการนำกลไกแบบเกมมาใช้นะคะ ก็คือทำให้ประเด็นสิ่งแวดล้อมที่อาจจะดูซับซ้อนหรือน่าเบื่อ กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ แล้วก็ผู้เข้าชมมีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้น สนุกขึ้น ส่วนเรื่องการเก็บคาร์บอนมอนอกไซด์ในเกม อันนี้ก็น่าคิดนะคะ คือเข้าใจว่าอาจจะเป็นการใช้คำที่เด็ก ๆ อาจจะคุ้นเคยกว่า หรือฟังดูเป็นผู้ร้ายที่ชัดเจนกว่านะคะ เพื่อจะสื่อถึงมลพิษโดยรวมที่ต้องช่วยกันลด แม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วประเด็นหลักของศูนย์น่าจะเน้นเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์กับภาวะโลกร้อนมากกว่าถูกไหมคะ
อ๋อครับครับก็อาจจะเป็นการปรับให้เด็กๆเข้าใจง่ายขึ้นอย่างที่ว่านะครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญของมันก็คือการเปลี่ยนปัญหาที่อาจจะมองไม่เห็นอย่างผลกระทบของ CO2 ให้กลายเป็นสิ่งที่จัดการได้ในเกม อย่างการเก็บไอเทมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเทคนิคการสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจดีค่ะ
ฟังดูเข้าท่าเลยครับ แล้วนอกจากห้องแรกสุดไฮเทคนี้แล้ว ในบันทึกยังพูดถึงห้องอื่นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ ในห้องอื่นๆ ก็จะมีเกม Interactive ต่อเนื่องกันไปอีกนะคะ เน้นการเรียนรู้เรื่องพลังงานแบบตรงๆ เลย อย่างเช่น มีเกมสอนเรื่องการประหยัดพลังงาน ผ่านคอนเซปต์ปรับเปลี่ยนปิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ หรือเกมเกี่ยวกับทางเลือกในการผลิตไฟฟ้าที่ไม่ปล่อยคาร์บอน เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลม หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งในบันทึกก็เขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะว่าเด็กๆ นี่ดูจะชอบมากเป็นพิเศษเลย ให้ความสนใจกันใหญ่
อ๋อ การให้ได้ลงมือทำผ่านเกมนี้ ผมว่าน่าจะช่วยให้จำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เทียบกับการฟังเฉย
ถูกต้องเลยค่ะ การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือ learning by doing ในสถานการณ์จำลองแบบนี้นะคะ มันช่วยสร้างความเข้าใจได้ดีกว่าการรับข้อมูลทางเดียวอยู่แล้ว และอีกอย่างที่น่าสนใจนะคะ คือนอกจากเรื่องพลังงานเพียวๆแล้วเนี่ยเขายังมีการสอดแทรกข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจของกฟผเอง แล้วก็มีเรื่องโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วย ก็เหมือนเป็นการให้ภาพรวมให้บริบทที่กว้างขึ้น เกี่ยวกับบทบาทขององค์กรที่มีต่อสังคมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ๆ อืม ถ้าอย่างนั้นสรุปจากบันทึกประสบการณ์ของผู้เข้าชมท่านนี้ ศูนย์การเรียนรู้กฟผบางกรวยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับของสถานที่ที่พยายามทำให้การเรียนรู้เรื่องยากๆอย่างพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเข้าถึงง่าย แล้วก็ได้ข้อมูลค่อนข้างรอบด้านเลยทีเดียว เหมาะมากกับการพาครอบครัวไปใช้เวลาเรียนรู้ร่วมกันในวันหยุดนะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่ชวนให้เราขบคิดกันต่อได้นะคะว่า ประสบการณ์ที่ทั้งสนุกสนานแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมได้เข้มข้นในช่วงเวลาสั้นๆ ที่อยู่ในศูนย์แบบนี้ค่ะ มันจะสามารถจุดประกายหรือว่าปลูกฝังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ทั้งในเรื่องทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรม เพื่อความยั่งยืนด้านพลังงานในชีวิตประจำวันของผู้เข้าชมต่อไปได้ในระยะยาว มากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ความตื่นเต้นสนุกสนานในศูนย์มันจบลงไปแล้วอะนะคะ อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกัน